น่าอยู่ข้างนอก สวัสดีครับพวกเราเช่นเคยครับพี่ๆแน่นอนพวกเราก็ต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดนะครับ วันนี้อาร์ตจะพาพี่ๆมาชมรถสุดหล่อคันนี้ของอาร์ตเลยนะ คันนี้เป็นการรังสรรค์โดยการ wrap สีสติกเกอร์นะครับเพื่อเปลี่ยนสีตัวรถ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้ครับพี่ๆอาร์ตฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้อาร์ตด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปรถหล่อๆที่อาร์ตจะนำมารีวิวให้กับพี่ๆได้ชมกัน และหลังจากที่พี่เป็นเจ้าของรถที่พี่แต่งแล้วอาร์ตก็จะมารีวิวให้พี่ๆได้ชมแบบนี้และให้เพื่อนๆได้ชมแบบนี้ด้วยนะครับพี่ๆและสำหรับคันนี้ที่อาร์ตเอามาทำการรีวิวนะวันนี้ก็คือ Ford Next Gen Everest ในส่วนของตัวรุ่น Sport นะครับ Sport เนี่ยมีอยู่สองแบบคือ Sport ธรรมดานะครับก็คือเป็นรุ่นของ Sport ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท และ Sport ที่เพิ่มในส่วนของ Driver Assistance Technology หรือระบบช่วยเหลือการขับขี่จากรุ่นไทเทเนียมมาใส่อีก ห้าหมื่นกับ แปดพัน บาทนั่นเองนะครับพี่ๆเพิ่มเป็น หนึ่งล้านห้าแสนกับ แปดหมื่น บาท ได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุด แต่คันนี้นะคือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เครื่องยนต์หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาให้พี่ๆดูเครื่องยนต์ก่อนเลยอันดับแรกนะครับ สำหรับรถยนต์ Ford ไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือเป็น Everest นะครับ เปิดฝากระโปรงเหมือนกันคือด้านซ้าย เปิดขึ้นมาพี่จะเจอหน้าจอเอ้ยหน้าจอไม่ใช่หน้าจอ เครื่องยนต์หน้าตาแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบแถวเรียงนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบแถวเรียงตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นั่นเองนะ เครื่องยนต์เขาเนี่ยนะครับ อย่างที่อาร์ตเคยบอกไป เครื่องยนต์ดูแลมันจะเข้าไปด้านในนิดหนึ่งใช่ไหมครับพี่ๆใช่ครับถูกต้องเลย เพราะลูกสูบลูกแรกนะครับ มันจะอยู่บริเวณหัวของแกนเพลาขับด้านล่างนะครับ หรือแกนพวงมาลัยนั่นเองนะครับ นี่คือแกนพวงมาลัยเลย เพราะพวงมาลัยของรถยนต์ Ford ตอนนี้ทุกรุ่นนะครับ เป็นพวงมาลัยที่ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าถ้าหากว่ายังใช้ตัวเครื่องยนต์ที่วางมาที่เดิมนะครับ ที่ลูกสูบแถวสอง ลูกสูบไม่ใช่แถวสอง ลูกสูบลูกสองหรือลูกสามมาอยู่ที่เดิมนะครับ เขาจะกดไปที่น้ำหนักของพวงมาลัยทำให้พวงมาลัยมันหนักนะครับ เขาก็เลยดันเครื่องเข้าไปด้านใน เพื่อให้พวงมาลัยไฟฟ้าทำงานดีขึ้นเบา แล้วก็ใช้อัตราทดแรงน้อยลงนั่นเองนะครับ นั่นคือการออกแบบของวิศวกรโรงงานที่ใช้เครื่องเล็กลงและดันเข้าไปด้านใน เพื่อให้พวงมาลัยทำงานดีขึ้น และบริเวณด้านหน้าจะกว้างมากขึ้นนะครับ เพราะตัดตัวพัดลมฟรีปั๊มออกไม่มีการหน่วงนำของ เวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะตัวพัดลมตัวนี้นะจะไม่มีสายพานมาฉุดรั้งแล้วนะครับเวลาเพลาข้อเหวี่ยงหมุนขับในส่วนของตัวปั๊มน้ำเอยนะครับไดชาร์จหรือคอมแอร์ แอร์สตาร์ทครั้งหนึ่งต้องไปกระชากปั๊มน้ำอีกทีหนึ่งก็ไม่ต้องไปกังวลแล้วเพราะว่าเขาแยกกันแบบเป็นเอกเทศแล้วใช้เป็นระบบ พัดลม ไฟฟ้านั่นเองนะครับเพื่อระบายความร้อนของตัวปั๊มน้ำนั่นเองนะพี่ๆเพื่อระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์ให้มันอยู่อุณหภูมิที่พอเหมาะพอเจาะนั่นเองครับเย้วันนี้เป็นไรเนี่ย และนะครับด้านนี้คือเทอร์โบเดี่ยวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าใช้เทอร์โบเดี่ยวเป็นเทอร์โบแบบระบบไฟฟ้าเนาะเทอร์โบไฟฟ้าเนี่ยจะไม่เหมือนเทอร์โบรุ่นเก่าที่เป็นเทอร์โบแบบระบบแปรผันนะครับที่ใช้แรงลมนะครับเข้าไปทำการหมุนใบพัดแต่นี้ใช้ไฟฟ้าเข้าไปควบคุมพร้อมควบคู่กับคันเร่งที่เป็นไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะฮะก็ทำให้แรงบิดแรง torque และแรงม้านะตอบสนองในการเหยียบคันเร่งได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเบรกก็เป็นเบรกระบบเบรก Electric Brake Booster Electric Brake Booster เนี่ยทำงานแบบอัจฉริยะมากนะครับไม่ได้ใช้ปั๊มลมแล้วนะครับเวลาเราขึ้นเขาลงห้วยขึ้นเนินนะครับหรือ ขึ้นทางชันง่ายๆครับเวลาเราไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับเวลารถขึ้นนะครับขึ้นทางชันเวลารถมันติดเนี่ยไปไม่ได้ถ้าเกิดรถเป็นหม้อลมเบรกพี่ๆเวลาพี่ๆเหยียบเบรกนานๆเบรกมันจะค่อยๆแข็งขึ้นเรื่อยๆเพราะอากาศอากาศที่เขาเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เพียงพอแต่ถ้าเป็นเบรกไฟฟ้ามันสามารถที่จะประคองระบบเบรกได้เพราะใช้ไฟฟ้าในการผลักดันน้ำมันเบรกนั่นเองนะครับ นี่คือตัวระบบเบรก Electric Brake Booster แล้วทำงานควบคู่กับอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดเลยนะในส่วนของตัวระบบฟีเจอร์ต่างๆนะฮะ ในส่วนของแบตเตอรี่แน่นอนก็ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่ แปดร้อย ซี ซี เอ จ่ายแรงจ่ายไฟได้มากกว่าเก็บไฟได้เยอะกว่านะครับทำอายุการใช้งานก็นานกว่าเพื่อนๆที่มีแค่ ห้าร้อยห้าสิบ หรือ หกร้อย ซี ซี นั่นเองครับสำหรับเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้หรือพี่ๆท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องยนต์ต่างๆก็สามารถ พูดคุยกันได้นะครับกับอาร์ตได้เลยนะทักคอมเมนต์หรือพูดคุยในเรื่องใดก็ตามแต่นะคุยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะพี่ๆสำหรับเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ สำหรับ Everest รุ่นสปอร์ตนะครับเราจะได้กิมมิคของเขาเลยครับว่า Everest ด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นตัวหนังสือตัวเล็กที่มาจากโรงงานเพราะ จะมีเพียงแค่สองรุ่นถ้าไม่นับรวมแพลตินัมนะครับ สปอร์ตจะได้ Everest อย่างนี้นะครับ Wildtrak จะเป็นคำว่า Wildtrak สีดำแต่ตัวใหญ่ขึ้นนะและ Platinum นะฮะก็จะเป็นคำว่า Platinum เป็นสีทองคำขาวนั่นเองนะกระจังหน้านะครับมีการดัดแปลงเปลี่ยนใหม่นะครับจากกระจังหน้าเดิมที่เป็นรูปไข่ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ตอนนี้ก็เป็นของ Randon นะครับเป็นกระจังหน้าตัวชุดแต่งนะฮะที่มีในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์สีแดงน้ำเงินตัวนี้ติดมาให้ดูเหมือนกับรถยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในเรื่องของตัวการปรับแต่งในส่วนของตัวรถยนต์นั่นเองนะครับพี่ๆไฟตรงนี้นะครับ mini แอล อี ดี สามจุดตัวนี้นะพี่ๆสามารถเลือกสีได้สีเหลืองอำพันหรือสีขาวขึ้นอยู่ความชอบนะฮะแต่ถ้าบางท่านอยากให้มันเข้ากับ smooth กับตัวไฟ Daytime Running Light และไฟ C-Clamp ก็จะเลือกเป็นสีขาวเนาะก็ ทำให้มันเป็นขาวหมดเลยไม่ตัดแสงตัดสีกันทำให้มุมมองของรถยนต์มันก็ดูอีกมุมมุมมองหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆชอบเลยชอบแบบไหนเลือกได้นะจากกระจังหน้า Randon Rider Raptor หรือจะกระจังเดิมมันก็ดูดีหมดเพราะมันคือรถยนต์ฟอร์ดนั่นเองนะครับพี่ๆและในส่วนของตัวด้านล่างถัดลงมาก็จะมีในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตัวนี้เป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่ในจุดอับนะฮะที่แคบในซอยเล็กๆนะครับหรือแม้แต่ ถอยออกจากบ้าน ถอยออกจากซอง คือผมเคยดูใน ในแพลตฟอร์มต่างๆเนาะผมก็ชอบดูในอินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียลต่างๆเขาบอกว่าคนไทยนะคนไทยไม่เหมือนชาติใดในโลก คนไทยนะฮะลองสังเกตดูพี่ๆลองสังเกตดูก็ได้นะครับคนไทยชอบถอยหลังจอด แต่ฝรั่ง เขาหันหน้าเข้าจอด นะจะไม่เหมือนกันเลยนะครับคนไทยเนี่ยชอบเดินหน้าปุ๊บแล้วก็ถอยหลังเข้าซองถูกไหมฮะ แต่คนฝรั่งเขาเดินหน้าเข้าซองเลยนั่นคือเหตุใดทำไมต้องมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาใหญ่ต้องมีกล้องถอยหลังและมีตัว rear traffic alert นะครับช่วยเบรกข้างหลัง ช่วยในเรื่องของอจอสัญลักษณ์เตือนข้างหลังนั่นคือตัว ต่างประเทศเขาขับรถเอาหน้าเข้าแต่บ้านเราเอาหลังเข้าทำให้กล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย มีความสำคัญมาพอสมควรนะครับแล้วก็ทำงานควบคู่กับตัวเรดาร์ตัวเรดาร์ตัวนี้นะฮะใช้งานค่อนข้างดีเลยในส่วนของโหมดที่เป็นแบบระบบ stop and go ขับเองเบรกเองนะครับหรือรักษาระยะห่างคันด้านหน้าได้ด้วยนะครับพี่ๆขับรถมาเพลินๆนะครับแต่ตั้งโหมดไปแล้วล่ะนะว่าต้องการรักษาระยะห่างคันด้านหน้าไว้ขับมาไม่ได้ตั้ง cruise control นะครับขับมาเรื่อยๆไปเจอคันด้านหน้าแต่เราไม่ได้เบรกรถเขาทำการรักษาระยะห่างให้เขาชะลอรถลงทันที เพื่อให้คันหน้ากับรถเราอยู่ในระยะที่เหมาะสมตามที่เราตั้งค่าไว้นี่คือโหมดความปลอดภัยที่เรามีนะครับพร้อมด้วยในระบบของตัวการเดินทางไกลนั่นคือระบบ ADAS ที่อยู่ด้านบนนะครับตรงกล้องด้านบนตรงนั้นน่ะจะมีเส้นสีส้มๆอยู่สามขีดนะครับเพื่อทำการเว้นระยะห่างของรถคันด้านหน้าเอาไว้ตามที่เราตั้งค่าในหน้าจอเอาไว้ว่าเราต้องการห่างหนึ่งห่างสองห่างสามหรือห่างสี่ ที่ตั้งได้เลยนะครับตรงนั้นจะเป็นตัวเซ็นเซอร์พร้อมกับตัวเรดาร์ตัวนี้ทำงานควบคู่กันเพื่อรักษาระยะห่างและความปลอดภัยให้กับรถยนต์เราบอกเลยว่า พี่ขับรถแบบนี้ไม่เหนื่อย ไม่เมื่อยและปลอดภัยนะครับนั่นคือระบบรักษาความปลอดภัยที่รถยนต์ฟอร์ดใส่มาให้พวกพี่ๆได้ใช้กันนะครับและส่วนการตกแต่ง ตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งได้เป็นชุดสเกิร์ตด้านหน้าของวิกเตอร์นะครับเป็นสีทำมาคู่กันกับตัวรถเลยและในส่วนของตัวรถเนาะยังไม่ได้พูดถึงสีเลย สีนี้คือสี Conquer Grey นะครับหรือสีเทาแรปเตอร์นั่นเองนะพี่ๆปกติตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับคันนี้เนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจจากคำว่าเทาดำ ก็ทำรถตัวล่างเนี่ยเป็นสีเทา ด้านบนเป็นสีดำจดทะเบียนออกจากโรงงานก็สีเทาดำจดลงใน book ก็สีเทาดำก็กลายเป็นเทาดำแบบตรงๆเลยไม่ได้มีนัยยะใดๆแต่ถ้าพี่ลอกออกนะครับ มันก็เป็นสีเทาดำที่เป็นของ Ford อีกนั่นเองนะ ง่ายๆเลยไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรมากมายเลยครับก็เป็นสีเทาดำตามโค้ดของเขาเลยนะฮะและส่วนไฟหน้าก็ทำการ wrap ไฟเป็นสี smoke หรือสีชานะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะตอนที่ตกแต่งรถยนต์เราก็ใช้ ลำโพงนะฮะฝาลำโพงครอบถ้าเกิดทันรุ่นเก่าๆยุค เก้าสิบ ยุค แปดสิบ นะพี่ๆ เขาจะใช้ เป็นผ้าใบอะไรเป็นเขาเรียกเป็นผ้าที่คุมลำโพงมาครอบแล้วขันน็อตติดหรือยึดกาว ถัดมาก็เป็นการรมดำโดยใช้เทียน แล้วก็มาเป็นรุ่นใหม่เป็นแบบ wrap สติกเกอร์นั่นคือวิวัฒนาการของการตกแต่งรถณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ทำให้คุมโทนให้ดู ไฟมันดูมิติดูดุดันมากขึ้นนะครับ แล้วไฟหน้าที่เป็น Reflector แอล อี ดี นะครับ ไฟถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ มีความฉลาดอีกอย่างหนึ่งคือสามารถปิด เอง ปกตินะปิดเองอยู่แล้ว แต่ไฟสูงเปิดเองและปิดเองได้ด้วยนะครับ เมื่อแสงสว่างด้านหน้าไม่เพียงพอนะครับ มืดไฟหน้าเขาเปิดไฟสูงเองอัตโนมัติ ไฟสูงเนี่ยจะอยู่คนละหลอด ไฟสูงจะอยู่ด้านล่างนะครับ ไฟต่ำจะอยู่ด้านบนนะครับ จะแยกกันแบบชัดเจนเลยนะจะแยกกัน ไฟสูงเนี่ยจะฝังไว้ด้านนี้นะครับ แล้วโคมมันจะเป็นโคมสไลด์นะครับ หลอดไฟจะส่องลงมาแล้วก็โคมเนี่ยจะส่องสว่างขึ้น ไม่เหมือนกับไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำจะอยู่ด้านข้าง ส่องสว่างแล้วโคมจะกดลงมา แล้วมีการปรับตั้งค่าไฟสูงต่ำด้วยมือได้ด้วย เดี๋ยวอาจจะพาพี่ดูวันนี้นะครับ ไฟตัดหมอกนี่เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ติดให้ด้วยนะ เพื่อเพิ่มมุมมองทัศนียภาพเวลายามค่ำคืนเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ดูได้ด้วย เดี๋ยวอาร์ตเปิดให้ดูตอน พาไปชมด้านในนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็เพิ่มในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อที่เป็นของวิกเตอร์นะ เพิ่มมุมรถให้มันดูใหญ่มากขึ้น เวลาใส่ล้อที่มันยื่นออกมานิดนึงก็คุมล้อได้มากขึ้น แล้วก็ป้องกันการกระเด็นของน้ำนั่นเองนะพี่ๆล้อ สปอร์ตปกติได้ล้อขอบ ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเทรนรุ่นน้องเขาเนี่ยได้แค่ขอบ สิบแปด แต่ถ้าเป็นสปอร์ตได้ขอบ ยี่สิบ แต่ถ้าเราอยากจะ luxury อยากสปอร์ตมากขึ้นก็เปลี่ยนล้อเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ เป็นล้อแบบใหม่ ตัวนี้เป็นลายเขากวางนะวัยรุ่นเขาจะเรียกว่าลายเขากวาง ลายเขากวางเล็กนะครับ เป็นของ เจ พี Racing นะครับ รัดด้วยยางของ Toyota เป็นยาง All Terrain นะครับ ยางตัวนี้ก็แน่นอนครับ ยางนำเข้าจากญี่ปุ่นนะ ซีรีส์ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ก็นุ่มเงียบขับสบายแล้วก็ได้feeling การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยวิวัฒนาการของเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเขาก็ออกแบบการโครงสร้างของยางมาก็ค่อนข้างดีทำให้เราขับขี่แบบสบายๆ พร้อมด้วยระบบการทำงานที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ด้านข้างคำว่าสปอร์ตนะครับ สีมันเป็นการคุมโทนครึ่งคันอยู่แล้วก็ทำให้ดูแลรถได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ด้านบนครับพี่ๆ เป็นสาย travel คันนี้คือพี่ๆเนี่ยคือ พี เอฟ ซี เนี่ยอยู่ อยู่สุโขทัยนะครับ อยู่ต่างจังหวัด เป็นสายท่องเที่ยวนะครับ ก็ ไปเกิน ห้า คนแน่นอนนะครับ ด้านหลังไม่อยากเอาของใส่นะเพื่ออยากให้คนนั่งเบาะแถวสุดท้ายจะตั้งขึ้น ก็เราสามารถเก็บสัมภาระพวกเต็นท์นะครับ พวกเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับอุปกรณ์ outdoor ต่างๆ เอาไว้ข้างบนเลย นะครับ เป็น Carry Boy นะครับ เป็นของ Carry Boy แล้วก็ยึดติดกับตัวนี่เลยฮะ เป็นตัวราวหลังคาเลยนะพี่ๆไม่ได้ยึดติดกับตัวรถแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ายึดติดกับตัวรถก็บางท่านกลัวว่านานๆเข้ามันจะเป็นสนิมก็นี่ครับยึดติดกับราวหลังคาเราที่มีเลย ไม่ใช่ว่าจะต้องมีแค่เพราะ Wildtrak เท่านั้นนะ ตัวสปอร์ตก็สามารถยึดได้นะฮะ ด้านท้าย ด้านท้ายด้วยไฟ signature ของเขาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างหล่ออยู่แล้วสปอร์ตนะ ไฟที่เป็น signature ที่เหมือนกับไฟหน้าของรุ่นอ่า Mustang เป็นขีดๆแบบนี้นะครับ พร้อมด้วยไฟเบรก ไฟถอยไฟเลี้ยวที่เป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะ คือระบบการส่องสว่างนะครับ ด้วยคำว่าเอเวอเรสต์นะ มีฝาครอบเพื่อเพิ่มกิมมิคความหล่อของตัวรุ่นสปอร์ตนั่นเอง ฝาท้ายเป็นแบบ ไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้านะครับก็ ทำงานง่ายมีที่เปิดทั้งหมดสามจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่กุญแจนะครับหลังท้ายรถแล้วก็ใต้พวงมาลัยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบรักษาความปลอดภัยคือถ้าหากว่าเราสั่งการปิดแล้วมีอะไรขวางอยู่ไม่ใช่คนน่ะแต่เป็นของนะครับ เมื่อมันหนีบแล้วปิดไม่ได้เขาทำการเด้งคืนทันทีนะครับพี่ไม่ต้องกังวลว่าพี่วางของอยู่หรือมีโทรศัพท์วางอยู่แล้วมันปิดลงมาแล้วทับเนี่ยไม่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 บีบแน่นอนเขาเด้งขึ้นทันทีนะครับสำหรับการใช้งานของฝาท้ายที่เป็นระบบไฟฟ้าส่วนด้านในนะครับ แถวสองน่าจะมีของน่าจะเข้าไม่ได้เดี๋ยวดูแถวหน้าดีกว่านะครับ ด้านในของเขาเนี่ยอย่างที่อาร์ตบอกนะครับ วัสดุของเขาค่อนข้างหรูเลยนะครับเป็นการบุนุ่มหมดเลยนะฮะแต่ว่าหนังก็จะเป็นหนังเป็นอ่าคล้ายๆเป็นหนัง ที่มีป้องกันลื่นเนาะมันกันลื่นไม่ใช่หนังเรียบนะฮะ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับเป็นลายไม้จะได้เฉพาะคู่หน้านะครับเฉพาะคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าแถวสองจะเป็นสีดำธรรมดานะครับพี่ๆเพราะมี พี เอฟ ซี นะครับที่ออกรถไปเนาะก็ต้องขออภัยจริงๆว่าไม่ได้ไม่ได้บอกละเอียดถึงขนาดว่าตัวนี้ด้านหน้าเป็นแบบไหนด้านด้านหลังเป็นแบบไหนเนาะก็คือคู่หน้าเนี่ยเป็นลายไม้นะครับแต่ถ้าเป็นเบาะแถวสองนะครับตรงนี้มันจะเป็นสีดำเนี่ยฮะเปิดให้ดูเนี่ยฮะ จะเป็นสีดำเนาะก็ตรงนี้นะครับเพื่อความชัดเจนนะเราก็อธิบายให้อย่างชัดเจนได้ว่าด้านหน้านะครับคนขับเป็นสีหนึ่งด้านหลังเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ นะฮะก็เพื่อความสบายใจให้กับนะผู้จัดจำหน่ายนะเซลล์กับลูกค้านะจะได้ไม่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 ผิดเพี้ยนก็นี่เลยนะครับด้านหน้าเป็นสีหนึ่งด้านหลังเป็นสีหนึ่ง ปลดล็อกเป็นไฟฟ้านะครับปลดล็อกเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะพี่ถังน้ำมันเอ่ยประตูรถรอบคันเราใช้การ control จาก คนขับเป็นหลักนะฮะส่วนด้านหน้าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมโหมดการขับขี่ที่เป็นเยี่ยมหลายๆโหมดเลยอย่างที่อาร์ตได้เคยพูดเกริ่นๆไว้เดี๋ยวอาร์ตจะพาขึ้นไปดูทีละอย่างนะครับแล้วก็ไฟหน้านี่ ที่ค้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆดูนะครับรีบขออนุญาตฟึบ ตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวโหมดการปรับตั้งค่าไฟหน้าอย่างที่อาร์ตบอกนะครับปรับกล้องนิดนึงแว็บ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับตั้งค่าไฟหน้าเปิดทุกครั้งจะขึ้นที่คำว่า auto นะฮะเดี๋ยวพี่ๆดูด้านนู้นนะตรงนี้เป็นเลขศูนย์อยู่นะครับดูด้านหน้า เดี๋ยวจะขยายเข้าไป แวบ เดี๋ยวจะหมุนขึ้นให้ไฟมันสูงขึ้นนะครับ ไหนอะอยู่ไหน ไม่ใช่ดิหมุนลงเห็นไหม เนี่ยมันค่อยๆลงแล้ว ทีนี้ผมจะเอาขึ้นนะครับ เห็นไหม พี่ไม่ต้องไปเปิดฝากระโปรงแล้วนะว่าพี่อยากจะปรับไฟให้มันต่ำลงเพราะมันแยงตาชาวบ้านชาวเมืองเขาพี่ก็หมุนเลย เนี่ยฮะลงละ ตามความต้องการของพี่เลยนะครับพี่ว่ามองขนาดนี้เอ้ยทีนี้ฉันก็มองเห็นแล้วแหละไม่ต้องไปไกลหรอกแต่ถ้าบางท่านเนี่ยก็คือมุมมองทัศนวิสัยแบบมองแล้วว่ามันไม่พออ่ะต้องไปหน่อยก็คือดันขึ้น ตามความต้องการเลยมีสี่ระดับนะปรับได้ตามความต้องการเลยหนึ่ง สองระดับสามระดับแล้วก็สี่ระดับ ขึ้นตามความต้องการของพี่ๆเลยนะครับนี่เราสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เลยนะปรับตรงนี้ได้เลยนี่ ตรงนี้นะครับพี่ไม่ต้องไป เปิดฝากระโปรงเพื่อ อทำการปรับแล้วนะครับมีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตนะครับส่วนด้านในเดี๋ยวขออนุญาตพาขึ้นมาดูนิดนึงเนาะ เปิดแอร์หน่อยร้อนเหลือเกินนะฮะ หน้าจอหลังพวงมาลัยหน้าจอขนาดแปดนิ้วเนาะ เดี๋ยวกดโอเคก่อน นี่ครับ หน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับมีในส่วนของตัวโหมดการขับขี่ที่บอกเรียบร้อยเลยอุณหภูมิหล่อเย็นนะครับรูปรถมุมมองการต่างๆแล้วก็ ในส่วนของตัว น้ำมันเชื้อเพลิงเรานะครับหน้าจอนะครับตรงนี้เราสามารถปลดปุ่มตรงนี้ขึ้นเป็น Adaptive Cruise Control นะครับรักษาระยะห่างรถคันด้านหน้าพี่สามารถเลือกได้ความต้องการได้เลยนะครับกดปุ๊บหนึ่งครั้ง นะครับ ตัวนี้จะเป็น Adaptive Cruise Control นะฮะขึ้นคำว่าเซตตรงด้านข้างเนาะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้จะเป็นรักษาระยะห่างอันนี้นี่ครับ แต่ถ้าหากว่าพี่ไม่เอาไม่เอา Cruise Control นะครับก็ไม่ต้องเซตค่าความเร็วแล้วก็เลือกรักษาระยะห่างได้หนึ่ง สอง สามและสี่ ตามความต้องการได้เลยนะครับตัวนี้เป็น Lane Centering Lane Keeping นะครับตรงนี้ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนมันจะทำงานก็ต่อเมื่อรถมีความเร็วที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ปิดให้เป็นสีส้มๆแบบนั้นซะ นะครับแต่ถ้าพี่ทำตามกฎ จราจรพี่ออกขวาเปิดไฟเลี้ยวออกซ้ายเปิดไฟเลี้ยวเขาไม่วุ่นวายกับพี่แน่นอนนะครับเวลาพี่ขับเข้าโค้งต่างๆมันมีการตกแต่งพวงมาลัยให้พี่ด้วยตามเส้นที่เขาจับได้นะครับถือว่าเป็นโหมดการรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมและก็เป็นเลิศเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี่ฮะ lane centering lane keeping นะครับมุมมองกันตรงนี้แต่วันที่พี่รับรถนะครับยังไงจะต้องมีน้องๆที่ปรึกษาการขายแนะนำอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนในโลกโซเชียลที่เขาพากันโจมตีลูกค้ามาถามว่าใช้ไม่เป็นใช้ไม่เป็นบอกว่าเซลล์ไม่แจ้งไม่มีครับเซลล์ทุกคนแจ้งหมดนะถ้าเป็นที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะแจ้งทุกท่านทุกฟังก์ชันการใช้งานยิ่งซื้อกับอาร์ตนะพี่พี่เหมือนได้ที่ปรึกษาการขายที่ขับรถให้พี่ได้ด้วยนะ นะก็ก็เป็นไปนู่นเลย <laughs> หยอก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 นะพี่พี่หยอกแล้วก็ในส่วนของจอหน้าจอ Entertainment หน้าจอ Entertainment ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วเนี่ยครับสามารถที่จะมุมมองแบบ Bird Eye View ได้พี่ๆนี่ครับ นี่คือกล้องไม่ใช่กล้องเสมือนจริงนะไม่ใช่กล้องสามมิตินะครับนี่คือกล้องแท้ๆเลยนะครับพี่ๆมุมมองข้างหน้ามองชัดเจนมากพี่จะมองข้างหลังเหรอนี่ฮะกดได้เลยนี่ข้างหลังเป็นไงฮะ นะมองด้านข้างพี่มองได้เลยครับด้านข้าง มองเฉพาะด้านหน้าหรือพี่จะมองแบบมุมมองทั้งคัน นี่ครับมุมมองแบบ Bird Eye View พี่มองได้เลยนะครับมีเซ็นเซอร์พร้อมให้ด้วยนะครับมี Rear Traffic Alert นะเวลาเบรกข้างหลังมีสัญญาณแจ้งเตือนนะมีไฟสีแดงๆขึ้นดังนี้พร้อมเบรกให้เมื่อฉุกเฉินจนใกล้เกินไปนะครับแอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับด้านซ้ายอุณหภูมิหนึ่งด้านขวาอุณหภูมิหนึ่งได้ไหมได้ครับพี่นี่เอาทำให้ดู อ๋อตัวนี้เขา sync กันอยู่เขารวมกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปเปิดแยก แอร์ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำนะครับ สามารถแยกอิสระได้มีแบบมือหมุน แล้วก็แบบสัมผัสตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถเลือกอุณหภูมิซ้ายอุณหภูมิขวาได้สำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับ เกียร์อัตโนมัติหก speed พร้อมด้วยในส่วนของตัวที่เป็น wireless charge ให้ครบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็การปรับการตั้งค่าโหมดการขับขี่ทั้งหมด สี่ โหมดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ สี่ โหมดมีอะไรบ้างพี่ๆนี่ดูด้านนี้ครับ เวียนหัวไหม กดตรงนี้ได้เลยครับ โหมดที่หนึ่งโหมดปกติ โหมดที่สองโหมดประหยัด โหมดที่สามโหมดลากพ่วงนะ โหมดที่สี่เป็นโหมดถนนลื่นนะครับ นี่เลยครับพี่ๆค่อนข้างน่าใช้นะ หรือปกติก็ขับทั่วไปก็นี่แหละปกติเนาะ มี auto on auto off มีให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่ๆขออนุญาตลงรถก่อน ครับพี่ๆก็ประมาณนี้เลยสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากได้รถยนต์เจ็ดที่นั่ง หรือจะเป็นกระบะที่เป็นเรนเจอร์นะครับ สามารถทักหาได้เลยอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึงสามปีซ้อน และกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่สี่ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งตลอดมานะครับ มั่นใจได้ครับสำหรับการแต่งรถที่นี่นะเรามีการรับประกันงานให้นะครับ ตลอดการใช้งานเลยว่าพี่ใช้งานไปแล้วนะครับ มีปัญหาใดๆ defect ใดๆเราดูแลให้ครับ ไม่เคยทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆที่ออกรถกับ ศูนย์โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์หรือกับอาร์ตนี่ด้วยนะครับ ติดตามงานให้พี่ตลอดอยู่แล้วไม่ทิ้งพี่ๆแน่นอนนะครับ โทรหาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง หรือทักคอมเมนต์ด้านล่าง inbox ข้างล่างเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่น ในส่วนของการตกแต่งรถ ในส่วนของแคมเปญต่างๆ และในส่วนของการ อยากรู้ว่ารถแต่รุ่นมันต่างกันยังไงบ้างนะครับ คุยกับอาร์ตได้ตลอดเลยนะครับ ยกเว้นตอนอาร์ตหลับนะ ถ้าหลับก็คงจะไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์โอเคพี่ๆนะฮะ และอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับ ก็สามารถออกรถกับอาร์ตได้เช่นเดียวกันนะครับ อาร์ตมีเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเอกสารเนี่ยไปหาพี่ๆถึงบ้านเลยนะครับ เหนือใต้ออกตกได้หมดเสร็จแล้วแต่งรถหล่อๆกันแต่งเสร็จแล้วนะครับพี่ๆอยากจะมารับรถที่โชว์รูมเพื่อรับบรรยากาศความอบอุ่นจากเซลล์กับ สองร้อย ชีวิตที่นี่ก็ได้ หรืออยากจะรอรับที่บ้านให้อาร์ตเอาไปส่งก็ได้ก็เข้ามาคุยกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในการรับชมรถหล่อๆแบบนี้นะครับกับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ